ซีเกม 2025 เริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้เล่นบ้านเราไม่เอาได้ไง ถึงพิธีของมหกรรมกีฬานี้ยังไม่เปิดอย่างเป็นทางการ แต่การแข่งขันกีฬาทั้งฟุตบอลชายและฟุตบอลหญิงเริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้ แล้วเปิดก่อนได้ปูดเลยตั้งแต่1ทุ่มนี้ ฟุตบอลชายทีมชาติไทยเจอกับติมอร์เลสเต ชมสดฟุตบอลชายทุกเกมได้ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน หรือดูทางบ้านเนี่ยดูทางช่องวัน 31 หรือแอปพลิเคชัน True Vision Now โดยฟุตบอลชายซีเกมจะเป็นชุด U23 นะ ซึ่งนักเตะที่น่าจับตามองเอาตรงๆนะ น่าจับตามองทุกคนเลย ผู้รักษาประตูอย่างสรวัตรโพสมันก็หายเจ็บ comeback กลับมาแล้ว หลังจากโชว์ฟอร์มได้ดีมากในชิงแชมป์อาเซียน U23 ที่ผ่านมา หรือสามประสานแดนกลางเบอร์ 5 6 7 ก็น่าจับตาดูมากๆ เสกสรรราตรีจูดเบลลิงเสกอันนี้ดีกรีทีมชาติไทยชุดใหญ่มาแล้ว ยิงสวยๆ top form มากๆนะสิทธาบุญล่าจากการท่าเรือแล้วก็คัคณะคำยกจากเมืองทอง ยศกรบูรพาเดอะแบกกองหน้าก็มาธนกฤษโชติเมืองปากจากบุรีรัมย์ก็มาวาริชชูทองจาก BG อย่างเงี้ย อิกลาสสันหล่นที่หลายๆ คนอยากเห็นฟอร์มอีกครั้งก็มาครับ หรือแม้แต่วิชั่นอินอารามดาวดังจากจตุรมิตรสามัคคีนะจากกรุงเทพคริสเตียนและแบงคอกยูไนเต็ดก็มา รอบแบ่งกลุ่มทีมชาติไทยพบกัน 3 ทีมครับ มีทีมชาติไทยตีมอร์เลสเตแล้วก็สิงคโปร์ เจอตีมอร์เลสเตก่อนวันนี้วันพุธที่ 3 ครับ แล้วก็เจอสิงคโปร์วันพฤหัสหน้าที่ 11 คิดง่ายๆ ชนะทุกเกม ยิงเยอะๆ เรียกความมั่นใจเป็นแชมป์กลุ่มเข้ารอบแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่ากันเหนียวไว้ก่อน จบอันดับ 2 ที่ดีที่สุดใน 3 สายก็มีโอกาสเข้ารอบรองชนะเลิศ เช่นเดียวกันกับฟุตบอลหญิงก็น่าดูไม่แพ้กันเกมแรกเจอกับอินโดนีเซียวันพรุ่งนี้ครับพฤหัสที่ 4 โดยฟุตบอลหญิงซีเกมคือทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับอายุไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมด ดังนั้นฟุตบอลหญิงซีเกมนะน่าดูมากๆไว้เดี๋ยวต้องทำคลิปแยกให้เลย แต่เอาคร่าวๆฟุตบอลหญิงไทยชุดนี้คือการผสมผสานกันระหว่างนักเตะดาวรุ่งยุคใหม่ ยุคปัจจุบันแล้วก็นักเตะ senior รวมถึงลูกครึ่งที่น่าจับตามอง ที่น่าจับตาและคุ้นเคยกันก็มีน้องเมย์แมดิสันเจดแคสทีนก็มา และลูกครึ่งที่น่าติดตามมากๆรีแอนรัชกองกลางนะรวมถึงนาตาลีโอเซนตัวรุก โดยฟุตบอลหญิงจะแข่งที่ชลบุรีสเตเดียมนะไปแวะเที่ยวทะเลก่อนแล้วไปดูกันได้ ร่วมสายเดียวกันกับอินโดนีเซียและสิงคโปร์เจออินโดนีเซียวันพรุ่งนี้ครับวันพฤหัสที่ 4 และเจอกับสิงคโปร์วันพุธหน้าที่ 10 โดยทั้งโค้ชวังของทีมชายและโค้ชหนึ่งของทีมหญิงมีเป้าหมายเดียวกันเลยคือ ต้องคว้าเหรียญทองในบ้านเราที่เป็นเจ้าภาพให้ได้เท่านั้น